ด้วยไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ เน้นทำเลที่ตั้ง เอื้อต่อการใช้ชีวิต ภายใต้คุณภาพชีวิตที่ดี สังคมดี มีพื้นที่ส่วนตัว และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม บริษัท siameseasset จำกัดมหาชน พัฒนานวัตกรรมเพื่อการอยู่อาศัย มุ่งสู่ The Sustainovative Living สร้างที่อยู่อาศัยที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ ผ่านโครงการที่พักอาศัยคุณภาพ พร้อมต่อยอดแนวคิด siameseasset Asset of Life สร้างกำไรให้ทุกการใช้ชีวิต พร้อมเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ aponattawin เป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่ ที่มีความพิถีพิถันในการเลือกผลิตภัณฑ์คุณภาพและคุ้มค่าที่สุด
เอ่อจริงๆแล้ว siameseasset เนี่ยเรามีโครงการหลายโครงการนะคะ
อืม
อ่ามีทั้งอ่าเอาเริ่มต้นคร่าวๆแล้วกันบริษัทเราวันแรกที่เรามีความตั้งใจที่จะมาเปิดบริษัทอะความตั้งใจแรกคือเราไปซื้อบ้านแล้วเสร็จแล้วอ่าเราก็นั่งคุยกันเราบอกว่า
อืม
จริงๆแล้วเราทำได้ดีกว่านี้นะ
อืม
อ่านั่นเป็นไอเดียแรกก่อนแล้วก็เป็นที่มาว่าไปดูที่ดินอยู่หนึ่งแปลงตรงสุขุมวิท
อืม
แล้วอ่าไปเดินเลือกที่ดินกันสองคนกับคุณขจรสิทธิ์แล้วเราดูสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราคิดว่าโครงการนี้น่าจะดีเราก็ตัดสินใจซื้อที่ดิน
อืม
ซื้อแล้วด้วยความรู้ของคุณขจรสิทธิ์ที่เราอยู่ในแวดวงของผู้รับเหมาแล้วก็เป็นวิศวกรมาก่อนมีความเชี่ยวชาญเรื่องงานก่อสร้างเราก็เอาความรู้ที่เรามีนั่นแหละค่ะมาพัฒนาโครงการแล้วก็ใส่ความตั้งใจที่เราอยากจะทำโครงการที่ดีเลือกวัสดุที่ดีแล้วก็ควบคุมต้นทุนโดยที่ว่าเราไม่อยากผลักภาระต้นทุนตัวนี้แล้วไปตั้งราคาขายที่แพงฉะนั้นเวลาเรา develop โครงการแรกตรงนั้นน่ะลูกค้าที่ซื้อตั้งแต่เมื่อสิบปีที่แล้วจนถึงวันนี้ลูกค้าคนแรกที่ซื้อเนี่ยเราขาย แปดหมื่น บาทต่อตารางเมตรปัจจุบันก็ขายเปลี่ยนมือนี้อยู่แสนประมาณแสนสี่หรือแสนห้าไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็โครงการตรงนั้นก็ยังได้รับรางวัลด้วยอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของการเริ่มต้นพัฒนาของ siameseasset อ่าพอหลังจากโครงการที่หนึ่งเราสำเร็จเราก็เริ่มต้นใหม่อ่าความรู้มันมันไม่ได้หมายความว่าณวันนี้เรามีความรู้แล้วเราเป็นคนเก่งแต่ทำยังไงเราจะแสวงหาแล้วก็เรียนรู้ ให้เท่าทันกับเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไป แล้วก็พัฒนาโครงการที่ดี จากวันนั้นจนมาถึงวันนี้ค่ะ เรามีโครงการที่ develop ไปแล้ว น่าจะมากกว่า สามสิบ โครงการนะคะ ใน สามสิบ โครงการนี้ก็แบ่งเป็นทั้งหมู่บ้าน หมู่บ้านจัดสรร คอนโดมิเนียม มีทั้งคอนโดที่เป็น low rise ตึกแปดชั้น แล้วก็อาคารสูง เราก็ต่อยอดไปมากกว่านั้นอีกว่า เรารู้ละโนว์ฮาวในการก่อสร้างอ่ะ หลังจากเราเลือกใช้วัสดุที่ดี อ่า อ่า ออกแบบ หมายถึงว่าออกแบบการใช้เรียกว่า recycle reuse water เอาน้ำ น้ำที่ใช้ในการล้างจานนี้มา reuse ใหม่ แล้วเอาไปรดน้ำต้นไม้หรืออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว แล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ค่ะ จนมาถึงวันหนึ่งเราก็เริ่มขอ Green Certificate แล้ว แล้วก็บวกกับสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไป แล้วก็ต้องหาเทคโนโลยีใหม่อีก ทำยังไงเพื่อให้ลูกค้าที่ซื้อเนี่ยมีสุขภาพที่ดี อ่า คุ้มค่าด้วยการที่มาซื้อ แล้วก็มีความสุขในการที่จะมาอยู่อาศัยในโครงการของ siameseasset ฉะนั้นวันนี้มันก็เลยมีทั้ง อ่า หมู่บ้าน มีทั้งคอนโดมิเนียม มีโรงแรม มีร้านอาหาร มี อ่า สปาออนเซ็น มีธุรกิจ wellness ที่กำลังพัฒนาเพื่อทำเป็น nursing home อย่างเงี้ยค่ะ เริ่มต้นเลย จากโครงการแรกเนี่ยค่ะ เรา เราออกแบบแบบที่มันเป็น เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าในชั่วโมงนั้นน่ะ มันไม่ใช่กระแสที่คนจะมาพูดเรื่องอะไรก็รักโลกอะไรก็เป็นโครงการสีเขียว แต่พอเราณวันนี้เราขยายความคำว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น คือ เอ่อ เราเริ่มตั้งแต่กระบวนการออกแบบ ออกแบบยังไงเพื่อให้บ้านใช้พลังงานน้อย นั่นหมายถึงว่าถ้าเป็นบ้านจัดสรรเนี่ย อ่า ลมธรรมชาติทิศทางลมหลายๆอย่างเหล่านี้ก็จะต้องออกแบบให้รับลม เอียงบ้านยังไงเพื่อให้หลบแดด นี่ก็เป็นเรื่องการออกแบบ ส่วนการเลือกวัสดุ อย่างที่คุณกระจรสิทธิ์อธิบายไปก่อนหน้านั้นนะคะว่า เราจะต้องเลือกวัสดุที่มีกระบวนการในการผลิต อ่า material หมายถึงว่าวัสดุก่อสร้างเนี้ยใช้กระบวนการการผลิต ใช้พลังงานในการผลิตน้อย ไม่ผ่านกระบวนการที่ใช้ถ่านหิน อย่างนี้เป็นต้น เราเลือกตั้งแต่ประเภทวัสดุ เอ่อ พอเราเลือกวัสดุเสร็จ มันก็มาถึงเรื่องการนำมาใช้ยังไง ตามสิ่งที่เราออกแบบ หลาย ๆ อย่างประกอบกัน มันก็เลยเป็นเป็นบ้านหรือเป็นคอนโดมิเนียม หรือเป็นโครงการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
รักสิ่งแวดล้อม
กับการได้เป็นพรีเซนเตอร์ครั้งนี้มันเป็นยังไงบ้างเห็นบอกว่าต้องไปนอนก่อน
เดินได้ไหม
เฮ้ยต้องมาอยู่ก่อน
อ่ะยังไงบ้างเล่า
เออ
เดี๋ยวหาว่าโม้ไงมันต้องแบบว่าไปอยู่ว่าเฮ้ยเขาบอกว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ที อ่า
ดีเรื่องการปรับอากาศดีเรื่องการป้องกันแสงแดดหรือคุณภาพเนี้ยดีไงเราต้องไปอยู่แล้วก็ในวันที่ไปถ่าย TVC อ่ะเราได้ไปลองสัมผัสแล้วว่าเออจริงๆเพราะว่าปัญหาหลักของห้องของห้องคอนโดนะปัจจุบัน
อืม
ผนังเลยอะไรเงี้ยมันเบา
อืม
แต่ที่เนี่ยคือวัสดุโอเคเลยดีแล้วก็จริงๆคือประทับใจตั้งแต่ตอนที่ได้ไปไปไปคุยกับทีมไซมิสแล้วคุณชนนันทาตั้งแต่วันแรกว่าจริงๆมีความเชื่อเรื่องคุณภาพอะต้องมาก่อนแล้วเราค่อยเติบโตมาเพราะจริงๆทีมไซมิสเนี่ยเขาอยู่เบื้องหลังโครงการใหญ่ๆอะมาทั่วประเทศไทยจริงๆเชื่อว่าทุกคนเคยเห็นแล้ววันนี้ก็
เออ
เขากำลังโตโตขึ้นในทุกวัน
เออจริง
อืม
ๆ แล้วเขารู้สึกไงที่แบบ
เพราะว่ามันดีนะ
คน
เพราะคือจริงๆเวลาที่เราเราเข้ามาในเมืองใหญ่อะไม่ว่าจะที่ไหนบนโลกอะเราจะรู้สึกว่าเอ้ย ความเป็นธรรมชาติมันหายไปการที่สร้างตึกก็เยอะมันทำลายสิ่งแวดล้อมไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยแต่ว่าที่เนี่ยเขาพยายาม เหมือนทำให้กระบวนการในการก่อสร้างทั้งหมดอะ มันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสมมุติใช้หนึ่งอ่าฝุ่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ลดเหลือหกสิบอะไรเงี้ยเพื่อที่ทำให้เออมันมันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมจริงๆอะอืม
โปดีใจไหมที่เขาเลือกเรามาช่วยกันขับเคลื่อนในโปรเจกต์นี้คอนเซ็ปต์นี้
โอ้ยดีใจมากและดีใจที่สุดคือขอให้อยู่ฟรีด้วย
เออเล
เอาจริง
ประทับใจตรงนั้น
ิศ
อ๋อแล้วเราก็เลยไปอยู่เลย
เฮ้ย ไปอยู่เลยแล้วเราบอกว่าเราเราเราขออยู่หลายๆที่นะเพราะเรา
เออ
ไม่อยากเปลี่ยนไปเรื่อย
เราจะได้รู้ไง
อ๋อจะได้ test ว่าตรงไหนมัน
เออ
ใช
เออ
ดีที่สุด
่
อ่าอ่าอ่า
ขนาดหลายๆคนน่ะเขายัง ต้องเช่าเพื่อไปอยู่ก่อนเพื่อจะได้รู้อ๋อเรา
อ่า
happy ตรงนี้มันลงทุนเยอะนะ
พอเราไปอยู่หลายๆที่แล้วเราเห็นยังไงบ้างที่มันเหมือนตรงกันที่รู้สึกว่าเออมันเป็นตรงคอนเซ็ปต์ที่เขาตั้งไว้ทีแรก
กำลังจะเข้าไปกำลังจะเข้าไปแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังใหม่
อย่างที่เรียนตรงตรงบนเวทีเมื่อครู่นี้ค่ะ เริ่มต้นเลย ก็มาคอนเซ็ปต์แบบ basic ก่อน น้องๆ marketing ก็จะเลือก เลือกพรีเซนเตอร์มาให้ผู้บริหาร
ค่ะ
อ่า ลึกๆ แล้วผู้บริหารไม่ได้มีความรู้ว่าพรีเซนเตอร์ท่านไหน เหมาะกับอ่าคลิก ตรงกับความเป็น siameseasset เราหรือเปล่า ลึกๆเราไม่รู้อ่าพอถึงวันหนึ่งอ่ะ เราก็เลือกจากความหล่อก่อน เพราะเพราะอย่างแรกเราเห็นหน้าตาก่อนถูกไหมคะอ่าเราดูรูปความหล่อก่อน
อ๋อ
อืมใช่ ด้วยหน้าตาของอาโปนี่เขามี จะเป็นคนไทยก็ไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
จะเป็นคนจีนก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เป็นผสมผสม แบบแลดูอินเตอร์ด้วย
เออ
แบบจะแบบเป็น
นานาชาติ
เออ
อโปยิ้มได้ไหมรอยยังลูก
เออนั่นแหละ
เอาโปรไว้สิ
หลายๆอย่างหลายๆ
ร้อยแล้วครับร้อยแล้วครับ
หลาย ๆ อย่างผสมกัน เราก็เลยบอกโอเค แต่การที่เราจะเลือกท่านใดมาเป็นพรีเซนเตอร์ เราอยากได้พูดคุยกับเขาว่า เขามีแนวคิดยังไง อ่า เขามีความเข้าใจใน siameseasset แบบไหนยังไง ก็เป็นที่มาค่ะ ก็มาเจอกันที่ร้านอาหารมารีกีมา
ครับ
เห็นว่ามีซีรีส์ด้วยใช่ไหม
นะ ใช่ค่ะ
พูดถึงซีรีส์นิดนึง
ก็ อ่า
อ่ะ
พอได้ได้พูดคุยกันในวันนั้นนะคะ เราก็คุยกันแบบสบายๆ ทานข้าวไปคุยไป อาโปเขาก็ชมว่าอาหารอร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุยไปเราก็ถามเขาในไลฟ์สไตล์แล้วก็ในมุมอาโปนี่เขาคิดยังไง เขาเห็น siameseasset เป็นยังไง เราก็ได้แชร์เอ่อเหมือน knowledge เอางี้แล้วกัน ความรู้ในฝั่งที่อาโปมีเขาก็เล่าอะไรในภาพของเขาให้เราฟัง ความรู้ในฝั่งของการพัฒนาโครงการ การ ทำโครงการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือวิธีการก่อสร้างวิธีอะไรอย่างเงี้ย เราก็เล่าให้อาโปฟัง แล้วเสร็จแล้วเราก็บอกอาโปว่าจริงๆแล้วอ่ะ การที่พรีเซนเตอร์ท่านหนึ่งจะพูดความเป็นไซมิสได้ชัดเจน ควรจะต้องมาอยู่อาศัยจริงในโครงการเรา แล้วเราอยากให้อาโป พูดมาจากเป็น inner
อืม
รู้สึกอย่างนั้นจริงๆ
ครับ
ได้ประสบการณ์แบบนั้นจริงๆ แล้วมันจะเป็น เป็นอ่า real talk อ่ะ เป็นความจริงในการพูดไม่ fake ไม่อะไร แต่ติชมได้อาโป ถ้าไม่ดีก็โทรมาติชม
ครับ
อ่ะอยากให้อาโปพูดถึงภาพยนตร์โฆษณา
อืม
ที่แบบเอาน้องๆในค่ายมาเล่นด้วยเป็นยังไงบ้างในเนื้อหามันสื่อถึงอะไรบ้าง
โอ้ นี่ก็ secret เล็กน้อยเนาะ
ก็ ใช่ก็ก็มันจะเป็นการเล่าเรื่องราวว่าอยู่ที่นี่อ่า
เออ
คอนเซปต์ของไซมิสอยู่แล้วเป็นยังไงอยู่แล้วรู้สึกยังไงหรือ พอกลับมาที่ไซมิสเนี่ยให้ความรู้สึกอะไรบ้างอย่างเช่นแบบที่เล่าไปข้างต้นว่าแบบสงบ รู้สึกว่าสบายง่ายหรือแบบมีคนดูแลอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ของในซีรีส์ต่างๆที่เราจะได้ดูครับ รอติดตามว่าใครจะมา อยู่ในเรื่องกับโปเป็นคนที่คนก็รู้ว่านี่ติดตามชมได้ที่ไซมิสครับผม รอดูว่า detail จะเป็นไงติดตามนะจ๊ะ